เป็นการพบปะพูดคุยครั้งแรกนะครับในครม.นัดพิเศษ เป็นการรับฟังความคิดเห็นเป็นการพูดคุยกันไม่ได้เป็นการสั่งการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้แนวทางเฉยๆว่าวิธีการทำงานของเราเราเป็นรัฐบาลเหมือนที่ผมแถลงไปเมื่อวานนี้เป็นรัฐบาลของประชาชน เราต้องมาทำงานเพื่อประชาชนลืมความเหน็ดเหนื่อยยึดตามหลักกฎหมายและความชอบธรรมนะครับ ดูให้ดีเรื่องของ การจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสม ให้เกียรติกับข้าราชการเวลาสั่งการนะครับ
เห็นนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยทำไมถึงเออถึงมีความเป็นห่วงเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นฤดูการโยกย้ายพอดีครับแล้วก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าเรื่องพวกนี้มีเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าในช่วงนี้หรือในช่วงรัฐบาลไหนก็ตามทีแต่ว่าผมอยากจะเน้นย้ำครับเพราะว่าภาคราชการเป็นภาคส่วนที่ มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการขับเคลื่อนประเทศ นะครับเขาทำงานมาตลอดชีวิต นะครับ ก็อยากได้ความก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน นะครับการปูนบำเหน็จทั้งหลายก็ขออยากให้เป็นธรรม ด้วยผลงานไม่ใช่ด้วยมาจากการซื้อขายตำแหน่งนะครับ
แสดงว่าสบายสบายใจได้ใช่ไหมข้าราชการประจำจะสบายใจได้ว่าในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งหรือว่าใบตกที่จะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะท่าน
เห็นนายก
ก็พยายามครับพยายามพยายามนะครับเป็นเป็นเป็นนโยบายหลักที่ผมเป็นหนึ่งในเรื่องแรกๆที่ผมพูดไปผมก็ หวังว่าทางรัฐมนตรีทุกท่านจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คณะรัฐมนตรีเนี่ย เรามีนโยบายดีๆเรามีนโยบายที่เรา จะแถลงกับรัฐสภาเนี่ย หลายๆเรื่องเนี่ยเราต้องการการขับเคลื่อนจากทางด้าน ภาคราชการเยอะ ถ้าเกิดเราไม่ให้เกียรติเขาเราไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขาเนี่ย เรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆก็จะเป็นไปได้ด้วยความลำบาก นะครับ
นายกคะเห็นว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายไม่ได้อยู่ในคำแถลงนโยบาย
คือเป็นคำแถลงกว้างๆนะครับเพราะเราจะดูเรื่องของการ ขนส่งทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศทางบกทางราง นะครับ ในเรื่องของรถไฟฟ้านี่เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องเอ่อเชื่อมต่อทุกสายเข้ากันนะครับแล้วก็ต้องใช้บัตรใบเดียวให้ความสะดวก แล้วดึงเรื่องทั้งหมดกลับมาดูว่า ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมจะเป็นเท่าไหร่รัฐบาลจะต้องมีการชดเชยจุนเจือเท่าไหร่นะครับในแง่ของงบประมาณทั้งหมดขอเวลานิดนึงนะครับแต่นี่อยู่บรรจุไว้เป็นเรื่องคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ
ที่ที่ยังไม่ทำทันทีเพราะว่างบประมาณต้องไปใช้เรื่องอื่นก่อน
ไม่ครับทำทันทีครับเราก็เริ่มเริ่มเริ่มดูแลทันทีครับ เราต้องมาเอาระบบการขนส่งทางรางทั้งหมดนะครับมาเชื่อมต่อกันให้เป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็มีบัตรใบเดียวนะครับแล้วก็ดูซิว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
คาดว่าจะได้เห็นภายในกี่ปีคะ
ขอไปทำงานก่อนแล้วกันครับนี่ยังไม่ได้เข้าเข้ากระทรวงเลยทางท่านรัฐมนตรีสุริยะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับขอโอกาสนิดนึงนะครับทราบว่าทุกเรื่องเร่งด่วนหมดนะครับ
ท่านคะในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยนอกจากท่านจะเป็นผู้แถลงนโยบายแล้วเนี่ยค่ะในระหว่างการอภิปรายหรือการตั้งข้อสงสัยเนี่ยท่านจะมอบหมายให้รัฐมนตรีท่านใดไปช่วยบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเกิดกระทรวงไหนที่เกี่ยวข้องกับถูกพาดพิงหรือว่าต้องการการอธิบายในเชิงลึกผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านเตรียมพร้อมครับวันนี้ก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ครับ
ท่านนายกค่ะ ในกรณีท่านได้พูดหลายครั้งเกี่ยวกับการเพิ่มทำให้ประชาประชากรไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ยังท่านพูดน้อยหรือยังไม่ได้พูดเลยคือรายได้เกษตรกรที่จะเพิ่มขึ้นจากขณะนี้ปัญหาเอลนีโญค่อนข้างรุนแรงท่านมองว่าจะแก้ปัญหาเร่งด่วนในเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าน้ำมันน้อยมากเกษตรกรหลายหลายทั้งข้าวทั้งอะไรไม่สามารถปลูกได้เลยแล้วหลายประเทศเขาชะลอการนำเข้าเอ้ยชะลอการส่งออกแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นๆในส่วนของประเทศไทยเนี่ยมองว่ายังไงถ้าเรายังปล่อยให้ส่งออกเรื่อยๆเพื่อเอายอดการส่งออกเนี่ยปีหน้าปีถัดไปเราจะมีข้าวกินไหมคะเราได้มองเรื่องนี้ไหม
เป็นเป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเกษตรเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ตระหนักดี นะครับ ตั้งแต่สมัยที่หาเสียงอยู่แล้วก็เป็นเรื่องนโยบายหลักของทางพรรคเหมือนกันซึ่ง เวลาเรามาอยู่ในในรัฐบาลพรรคร่วมแล้วเนี่ยทุกพรรคการเมืองที่มาร่วมรัฐบาลนี้ทุกท่านเห็นด้วยกับเรื่องให้ความสำคัญกับภาคเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายตลาดเพิ่มรายได้เมื่อกี้มีสองเรื่องที่อาจจะย้อนแย้งนิดนึงคือขยายรายได้ให้เกษตรกรถูกไหมครับก็ต้องมีการส่งออกแต่ว่าแน่นอนครับเมื่อกี้ท่านผู้สื่อข่าวถามมาว่าจะส่งออกอะไรที่ถ้าเกิดส่งออกไปแล้วคนไทยไม่มีกินอันนี้เราก็ต้องมานั่งดูให้ดีๆนะครับแต่การเพิ่มรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของการส่งออกนะครับการเปิดตลาดใหม่ๆการเพิ่มประสิทธิภาพในการที่เราทำการเพาะปลูกหรือรวมไปถึงการลดค่าใช้จ่ายในแง่ของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหรือว่ายาฆ่าแมลงนะครับทั้งหมดนี้จะเป็นการเพิ่มรายได้สุทธินะครับผมเน้นเพิ่มรายได้สุทธิของพี่น้องเกษตรกรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรวมถึงทั้งการที่เราต้องคำนึงถึงว่าพืชบางชนิดอาจจะมีการขาดแคลนเนื่องจากเกิดจากเอลนีโญเอฟเฟกต์ เรื่องของการแก้ไขปัญหานี้รัฐบาลตระหนักดีครับ ในการประชุมครม.นัดแรกขออดใจนิดนึงนะครับเราจะประชุมครม.นัดแรกวันที่สิบสาม เดือนกันยายนซึ่งจะมีมาตรการ ต่างๆออกไปเกี่ยวกับเรื่องเอลนีโญครับขอให้ทางรัฐมนตรีเกษตร รวบรวมข้อมูลนิดนึงนะครับวันศุกร์เสาร์นี้ผมก็จะไปที่ขอนแก่นหนองคายอุดรนะครับแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลขอเวลานิดนึงครับ
ท่านนายกคะในกรณีที่ข้าวเขาเสียหายก่อนหน้านี้ มันจะเสียหายประมาณเจ็ดล้านตัน ทั้งปีนี้ค่ะแล้วก็มีเกษตรกรไม่สามารถปลูกข้าวได้เลยอ่ะเก้าล้านไร่ตรงนี้เราจะต้องชดเชยเขาไหมคะตามนโยบายรัฐบาลจะมีไหม เงินชดเชยกรณีที่ทำไม่ได้เลย
ต้องขอไปทราบดูข้อมูลก่อนนะครับตรงนี้ผมยังไม่รับรายงานมานะครับ
จะเข้ากระทรวงราชการเมื่อไหร่คะ
ตำแหน่งประธานกตรก็คือกำหนดเลยไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเบรกการแต่งตั้งผบตรแล้วก็ตำแหน่งนายพลนะคะ
ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าเบรกถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเองผมจะนั่งประธานกตรเองครับ กำลังกำลังหาวันที่เหมาะสมในการที่จะประชุมกตรครับ
แล้วผบตรคนใหม่ที่ท่านได้ตัดสินใจ
โอ้ยังเลยครับยังยังเลยครับยังนี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าบริหารราชการเลยครับขอไปอาทิตย์หน้าขอเป็นหลังหลังหลังแถลงนโยบายก่อนนะครับ
แล้วที่เลือกซื้อขายตำแหน่งนะคะที่ท่านนายกพูดถึงเนี่ยก็คือโครงการที่เริ่ม
เปล่าครับทุกๆภาคส่วนของราชการครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงหรือว่า บอกว่าหน่วยงานไหนมีปัญหามากเป็นพิเศษไม่มีครับ
การพิจารณาพิจารณาจากอาวุโสหรือว่าผลงานคะ
ทั้งสองอย่างครับทั้งสองอย่างครับ
ท่านนายกค่ะอยากถามถึงความอิสระของท่านนายกค่ะในการทำงานเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองกับตระกูลชินวัตรเองก็มีความเกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าทั้งสองท่านคือท่านศิลปินเป็นผู้นำจิตวิญญาณนะคะความอิสระของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างและความเคลื่อนไหวของตระกูลชินวัตรก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยค่ะท่านนายกค่ะ
ผมขอเวลาในการบริหารราชการนะครับแล้วผมให้ขออีกสักหกเดือนหรือสามเดือน ถ้าสื่อมวลชนมาถามอีกทีแล้วกัน นะครับผมเชื่อว่าผมมีอิสระทางด้านความคิดแต่ว่าถ้าเกิดไม่ไม่ใช่แค่ครอบครัวชินวัตรแต่ถ้าเกิดใครมี ข้อมูลดีๆมีคำแนะนำดีๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ผมมาวันนี้ รัฐบาลนี้ เรามาทำงานเพื่อประชาชน อะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนใครที่มี ข้อมูลหรือมี การแนะนำที่ดี ผมรับฟังครับ
ท่านนายกขาในการในโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศในอันใกล้นี้เนี่ยท่านนายกจะใช้โอกาสนี้ในการทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจประเทศไทยแล้วอยากที่จะมา เมืองไทยมากขึ้นยังไงบ้างคะ
คงเป็นโอกาสหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้ทางกระทรวงต่างประเทศกำลัง รวบรวมรายชื่อ ผู้นำหลายๆประเทศที่เราจะเข้าพบนะครับทางผมเองก็พยายามจะ นัดหมายกับนักธุรกิจระดับโลกหลายท่านเพื่อ พูดคุยว่าความต้องการในการมาลงทุนในประเทศไทย มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ขอเวลานิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวที ยู เอ็น จี เอ หรือว่าการประชุมสหประชาชาติประจำปีเนี่ยทุกๆเดือนกันยายนเนี่ยถือว่าเป็น ถือว่าเป็นเวลาอันดีที่เราจะได้ไปพบปะพูดคุยนะครับ
จะมีโอกาสได้พบกับผู้นำสหรัฐไหมคะ
กำลังนัดอยู่ครับกำลังนัดอยู่คงต้องต้องได้อยู่แล้วครับเพราะท่านจะเลี้ยงอาหารค่ำวันหนึ่งนะครับ
จะมีลักษณะของการโฟร์ไอด้วยไหมคะหมายถึง
ก็หวังว่านะครับก็หวังว่า
ท่านนายกค่ะท่านนายกท่านนายกคะท่านนายกรู้สึกกดดันไหมคะช่วงแรกๆที่เข้ามาอาจจะแบบว่าเหมือนจะประชาชนคาดหวังสูงในตัวรัฐบาลนี้ค่ะรู้สึกกดดันตัวเอง
มีมีความกดดันอยู่แล้วครับมีความกดดันอยู่แล้วเพราะปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ครับอาสาเข้ามาทำงานแล้วก็ต้อง ก็ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้นะครับมีความตั้งใจจริงครับขอเวลานิดนึงนะครับขอบพระคุณครับ